คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพและเสียงเนื้อหาที่มีคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กอายุ1ขวบขึ้นไป ซึ่งอาจทำให้เกิดการลอกเลียนแบบเด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่โลกสวยนะครับ สวัสดีครับ ผมเอ็นลมเก้านะครับ
สวัสดีค่ะ หมวยค่ะ
วันนี้ พบกับเอ็ดหมวยเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
เราจะไปทำอะไรกันวันนี้
ทำส้มตำ
ตำเป็นไหม
ตำเป็นค่ะ
ตำเก่งไหม
ลองปะล่ะ
ตำไม่ <laughs> ตำให้หน่อยดิ มันตำวะมันไม่มีลูกว่ะ
เอ้ยแต่หนูเดี๋ยวตำให้กิน
ฮะมันไม่มีลูก
หนูสับไปแล้ว
เอาสับไปแล้วเอาอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ใช่
เอาอยู่นี่อยู่นี่นี่โอเค
เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าแขกรับเชิญของเราคือใคร
มีแขกรับเชิญด้วย ไม่มีหน้าใหม่นะครับ มีแต่หน้าเดิมๆนะแขกรับเชิญครับผมอ่ะไปเรา โอเค ตามมา อ่ะ ใครจะเป็นคนตำ
กินได้
กินได้
ทำได้กิน
แขกรับ
หรือเปล่า
ได้ดิ
เชิญของเรานะคะ คือพี่วอลแวร์พระนครกับพี่ตุ๊ดอาปาเช่ค่ะ
สวัสดีครับ ทำได้ดิพริกมากระเทียม
เฮ้ย เอาดีๆ ให้เขาตำให้กินเดี๋ยวมั้ง
เฮ้ยตำเป็น
เดี๋ยวหมวยดูตอนตำด้วย
เผ็ดกลางหรือไง
ยังไงก็ได้ เดี๋ยวเราไปตำให้
เฮ้ยเอากระเทียมมาหน่อย
ป้าเอามีดมาด้วยมีด ไม่ต้องใส่กระเทียมหรอก
กระเทียม
พี่โอใส่กระเทียมปะ
ใส่เม็ดนึงก็ได้ ใครกินอ่ะ
ก็นั่นแหละ
น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าต้มสุก เฮ้ยพริกแค่นิดเดียวเองเหรอ ใส่อีก
เดี๋ยวค่อยใส่ตามไปก่อน
ใส่ตาม
มันกระเด็น
ใส่ไปเลยมีดอ่ะ
ฮะเอามีดเหรอ
มีดหั่นมะเขือไง
อ๋อมีด เอาไปเอามีดมาที่รัก
นี่พริกน้อยไป
ไม่ไปเหรอ เอาไม่ให้อีกเลย
แล้ว10 เม็ดนุ่น
ตำ นี่มาดูในครกเนี่ย ตอนนี้ก็ตำพริกแล้ว กินได้หรือเปล่าไม่รู้นะ
ได้ดิ
ครกแรกในชีวิต
ครกแรกในชีวิตแหละเนี่ย
เฮ้ยไม่ต้องตำละเอียด
จริงๆ
ไม่เคยตำมาเนี่ย
มากหรอกพอแล้ว
โอ้ยเปลี่ยนดีกว่าวะเปลี่ยนดีกว่าวะ
ตำเป็น
เปลี่ยนดีกว่าวะอย่างเงี้ยครกแรกในชีวิตอ่ะ
น้ำตาลมีชูรสมีได้เรื่อง
เราไม่เคยตำเลย อ่ะ
เดี๋ยวต้องใส่ที่หลัง
ฮะ
อันนี้ใส่ที่หลัง
ไม่มีน้ำปลาร้าป่ะ
มีนี่ไง
เอาน้ำปลาร้าด้วยนะ
ใส่ไปอีกเนี่ย
อะไร
แล้วแต่
ใส่ไปหน่อยใส่อีก
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ใส่เข้าไปอีก นี่
น่ะ
ดู
พอแล้วพี่พอแล้ว
ใส่พริก
ใส่
น้ำปลา
อันนี้ใส่อะไรไปบ้างเมื่อกี้อะไร
ใส่ผงนัวไปเมื่อกี้
ผงนัวนะคะ
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บบอก
นัว
แล้วก็
ด้วยนะครับ
น้ำปลา
<laughs> น้ำปลาเนี่ยมันมาดูในครกได้นะ
พอ
พอ
<laughs> แล้วก็น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้า นี่มันครบไหมวะเครื่องอ่ะ
เขย่าหน่อยดิเขย่า
อ๋อเขย่าด้วย โอ้โหเหมือนแน่เหมือนนะเนี่ยเหมือนนะเนี่ย
ไม่ใช่
สองกล้องสองกล้อง
ตำบ่อยตำบ่อยตำบ่อย
สองกล้อง
ใส่อีก
อีกนิดนึง
น้อยไปมันไม่
มันเค็ม
อ้าว
นัวใส่อีก
มันเค็มจาน โธ
เอาทะเลาะกันเองนะ เฮ้ยน้ำตาลใส่ไปแล้วไงพี่
ใส่ไปแล้ว
เราน้ำตาลใส่แล้วเอาอย่าง
เดี๋ยวเนี่
ใส่
ทั้งน้ำตาลปี๊บทั้ง
ยปั่น
เฮ้ยพริกน้อยไปเหรอ
นี่เลยแหละ
โอ้ยเผ็ดแล้วพี่ตุ๊ด
โหดูน้ำสีน่ากินว่ะ
มะนาว
มะนาว
สีน่ากินว่ะ
ใส่นี่เลย
เฮ้ยได้โยใส่ถั่วไหมใส่กุ้งไหม
นั่นแหละ
ใส่หน่อยเดียวพอใส่เดียวก่อน เยอะไป
ปูไม่มีอ่ะ
ไม่เยอะนะป้า
กันแบบว่าทำมันกระเด็นไงเจ๊
อุ้ยสีเผ็ดแน่เลยอ่ะ
เห็ดดิจานตุ๊ดใส่ไปหลายเม็ดอ่ะ
เออ
พี่ตุ๊ดกินเผ็ด แล้วก็ใส่มะนาวค่ะพี่
นี่ต้องดูดเส้นให้กูแล้วเนี่ย ระวังมืออย่างเดียวมือไม่เอานะ
สุดยอด
โอ้ดูวิธีการหั่น
ใส่เปลือกด้วยเหรอ
ใส่ไปด้วยค่ะพี่
ใส่เลย มะนาวอีกลูกอีกครึ่ง
อีกครึ่งหนึ่ง
เราเอามะละกอแค่นี้เองอ่ะ
ฮะ
เนี่ยใส่อีกเนี่ย
บีบมะนาวเลย
ยังคนเฉยๆพอ
อ่ะ คนให้มันเข้ากันพี่
เก็บผักก่อนเนี่ยมั้ง
ทำเลย
อ๋อ
เฮ้ยทำไมน้ำปลาร้ามันน้อยจัง
ฮะ
เน้นปลาร้าอย่าง
บีบมะนาวบีบมะนาว
เฮ้ย
เดียวเลย
สีน่ากินอยู่
ใช่
บีบมะนาว
สีน่ากินอยู่
เน้นปลาร้าอย่างเดียวเลยอ่ะ
ยังไม่ชิมเลย
เออ
ใส่อย่างเดียวแล้วเอาถั่วอีกเข้าไปเอา
ไม่ต้องใส่ถั่วด้วย
ไอ้ตำมั่วปะเนี่ย
ไม่มั่ว
ตำมั่วปะเนี่ย
แล้ว
ไม่ใช่มันต้องตำมั่วมันก็มีนะที่ส้มตำอ่ะพี่ตุ๊ด
ไม่รู้ว่าน้ำลายไหลหรือกูอยากจะอ้วกกูเลยตอนนี้
โอ้ย
พอแล้ว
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 พอแล้วพอแล้วพอแล้วมันเจิด
พอแล้วโอ้ยใส่เยอะไป
ใส่ปลาร้า
กลัวไม่อิ่มไง
ปลาร้าหน่อยปะ
เดี๋ยวชิมก่อน
ชิมก่อนดิ
ชิมก่อนดีพ่อ จะใส่อย่างเดียวเลย นี่แต่ช้อนซ่อมอยู่ไหนนี่ที่บอกไปอ่ะกลัวเป็นโครงจริงกลัวต้องใช้ตะเกียบ
เราต้องซ่อม
ไง
อร่อยอร่อยอร่อยเนี่ยอร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยพี่แม่
ทำ
เนี่ยมาจะมาเก็บผักมา หรือว่าดูสีให้น้องๆดูสีก่อนเดี๋ยวไปเก็บผักก่อนเลย
ได้เหรอเดี๋ยวพี่เลย เผ็ด
เนี่ยตำกินใส่
มีอีก
ปี
ใส่น้ำปลาร้าหน่อยไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวชิมก่อน
โคตรเผ็ดเลย
เผ็ดมาก
ใส่นี่ไปหน่อยเดี๋ยวได้ไหมแบบ
เป็นไง
ใส่นี่หน่อยไหมใส่ปลาร้าหน่อย นะ
มาแล้วต้องใส่แล้ว ได้แล้ว
เนี่ยตักไข่เนี่ย
จริง
ตักไข่เนี่ย
เอาเลยกินพริก
เฮ้ยอร่อยอยู่อร่อยอยู่
นี่พริกนี่หว่านึกว่าผักจริง
ฮะ
ตักไข่เนี่ย
อุ้ย
ผักเหรอ
พี่แม่กินพริกไปอ่ะเม็ดหนึ่งเลย
ตักเลยหมวยตักเลย
ชอบกินเผ็ดไง
กะปิไม่มีเหรอ
โอ้ไปเอาไอ้นี่พี่เหลือมะเขือกับข้าวเปล่าอ่ะ
กะปิด้วย
ผักพี
เอาผักเด็ดมาแล้วเหรอ
พี่ไม่ต้อง
เทเลย
ฮะ
อ่ะ
ผักไม่มี
มีดิ
มีป่ะแฟนไปดูดิ
อันเนี้ย
นี่มาดูใกล้ๆนี่มาดูใกล้ๆ ดูครับ โคตรน่ากินอ่ะ เฮ้ยแต่อร่อยกินไปอร่อยดี อร่อยจริงๆมีผักปะ
ไม่ลอยแวงกินกันเนี่ยให้หมดเลย
ตะกี้ใส่อะไรไปอะไรไปน้องๆทำตามได้หรือเปล่าไม่รู้เลยนะไม่ได้บอกเขาเลย
ทำตามได้ค่ะมันย้อนคลิปดูได้ใส่พริก
ย้อนคลิปดูได้
กระเทียม น้ำตาลปี๊บ
ใส่ถุงไหมใส่ถุง ไม่ต้องใส่ถุง
ไม่ใส่ไม่เคยใส่ค่ะ
<laughs> พูดเรื่องอะไรเนี่ย
ก็ไม่เคยใส่ไงคะทำกินที่บ้าน
เฮ้ยแวมเก็บผักอะไรวะ
ใส่พริกกระเทียม
ด้วย
มึงเก็บใบอะไรมาเนี่ย
น้ำตาลปี๊บ
เนี่ยเรียกใบอะไร
ใบชะพู
ผงนัว
กินได้เหรอ
น้ำปลาน้ำปลาร้า
กิน ได้เพราะเอาไปม้วนๆแล้วน่ะ
มะนาว
ไม่ใช่ใบกระท่อมนะ
ใช่
อุ้ย
เอามีใบกระท่อมด้วยนะ
ไม่ได้ส้มตำใบกระท่อมไม่มี
นั่นอะไรอ่ะเอาใบอะไรไปอีกแล้วน่ะ
นี่ไง
นี่มาแล้วนั่งเลย
งงผักหนามผักอะไรนี่ผักหนามนี่
นี่ มะเขือไหมวะ เอามะเขือหน่อยจ้ะ
ในตู้เย็นอ่ะ
งงผักหนาม
เริ่มผังนี้ได้โอ้โหนี่มาดูใกล้ๆน้องๆ
อืม อืม
ให้น้องๆดูด้วยนะดูเนื้อสีส้มตำ
จานไม่วางเลยอะ เราบอกไม่อร่อย
ไม่วางอ่ะ
อืม อร่อยนะเนี่ย
นี่ไง
อร่อย อร่อยจริง
นี่
ใส่หัวเลย
มึงช่วยกินโชว์น้องๆหน่อยเหรอ เอานี่ห่อแบบเมี่ยงไปเลยปะ ห่อแบบเมี่ยงอ่ะเป็นเปล่า
กินสดๆเลย
นี่ห่อแบบเมี่ยงอย่างเงี้ยเนี่ย
อร่อย
แบบเมี่ยงเนี่ย ใส่เข้าไปอย่างงี้ใช่ไหม นี่ดูนะใส่เข้าไปอย่างงี้ แล้วเราก็ห่อ
อืม มะละกอกรอบมากเลยอ่ะ
ได้เลย
นี่ผักอะไรวะ
พริกสดหมดยัง
ผักชีไปเรื่อย เอาป่ะพี่พริกสดอ่ะ
นี่ไงใส่นี่
เอาพริกสดอีกเหรอพริกอันนั้นก็มีเนี่ย
นี่จิบๆนี่อย่างนี้นี่
โอ้ย
อืม
ให้น้องเขาดู
ดูดิ
ทำน้องหน่อย
นี่มาดู พี่เวลากินโคตรเผ็ดเลยว่ะ
ทานนางไม่เห็นหรอก
เพื่อนเลย กินปากลำบากตูดนะเพื่อนนะ
หมดแล้วอะ
อุ้ยมะเขือมา
เลี้ยงน้ำหน่อยดิ
ข้าวมาแคลข้าว
ก็ไปบอกให้เขาที่ตักข้าวมา
มีไข่ทอดเลย ข้าวไข่ทอด
ไข่เจียวเหรอ
อ่า
แม่กินเผ็ดจังวะ
โอ้ยเผ็ดมากเลยอ่ะ
อร่อย
มันจะแสบตูดนะเพื่อนนะ ชินละคือว่าร่างกายรับได้แล้วนะ
แต่กินเผ็ดมากก็ไม่ค่อยดี
เพราะว่า
แล้วแต่คนชอบ
เราแต่คนชอบ
บางคนกินเยอะแล้วแสบท้องแต่ผมกินแล้วเลือด
บอส
มันเดิน
ถ่ายเดินหมุนได้ ได้นะน้องนะถ่ายแบบเปลี่ยนมุมเปลี่ยนอะไรไปจะอยู่แต่มุมเดิมมันจะ
พี่ตูนใส่พริกเองไปเลย
เออเป็นไง
แต่เองยังเมื่อยขา
เป็นไง
ใส่พริก
เป็นไง
ไม่น่าเผ็ดหรอ
เองเผ็ด
เออเป็นไงไม่เชื่อ
โอ้โห ดูหน้าดูอะไรได้นะ
ไม่เชื่อ
ฟ้าเรื่องพี่
เหรอ เอาเหรอ
มาก
กินกันเกลี้ยงเลย
หกแรกเลยนะ ที่ตำเนี่ย
อร่อยอร่อยนะ
จริง
อร่อย
เชฟบอกไง เชฟหมวยบอก
อืม
โห หมดแล้วอ่ะ
เผ็ดไม่เผ็ดดู โคตรเผ็ดนะครับ แต่อร่อย
พี่แบร์ไม่มีเหงื่อเลยอ่ะกินพริกไปอ่ะ
อืม ก็เป็นไง
ไม่เผ็ดอ่ะ
ดูคนไม่กิน
ลิ้นชาหมดเลยอ่ะ
เสียดาย
ดูปากเลย
หมดแล้ว
เผ็ด
โอ้ยเผ็ด
เขาบอกว่าเวลา
อ่ะ
กินเผ็ดให้ทำอย่างเงี้ย
อะไรทำอะไรไหนทำไงนะ
ทำอย่างเงี้ย ให้น้ำลายอ่ะมันหยดลงไปลิ้นอ่ะแล้วมันหายเผ็ด
เชื่อไหมแต่ป้ากดหัวหนูแลบลิ้นไม่ได้
เหรอ
เออ
เนี่ยนี่คือเรื่องจริงแลบลิ้นเนี่ย
เนี่ยลองดูเนี่ยกดหัวแลบลิ้นไม่ออกเลย
เผ็ดอ่ะ
ก็คือเรามีส้มตำนะครับส้มตำมีมะละกอมีอะไรแล้วก็ไปตำกินกับเพื่อนๆได้นะที่บ้านนะฮะ กินกับเพื่อนๆมีความสุขด้วยคุยกันไปอะไรกันไปวันนี้จะตำส้มตำกันเลยอ่ะให้น้องๆดูตำส้มตำต่อไปเราอาจจะแบบว่า
มีความสุขด้วย
หาอะไร มากิน
ใครอยากให้ทำอะไรก็บอก
หาอะไรมาทำ หาใครอยากให้ทำอะไรให้ดูให้
อยู่กับใครพี่ตุ๊ก
ก็บอกครับแล้วก็ไปทำกินกันที่บ้าน
แล้วตื่นแล้วน่ะร้องเลย
คนเดียวเหรอ
ผมจะเน้นแบบว่า
ไม่ใช่ ไอ้สาย
ทำแบบประหยัดประหยัดนะไม่ได้แบบว่า แพงมากนะครับไม่ได้แพง
โอ้โห เผ็ด
ทำแบบประหยัด
มากินบ้างดิ
ทุกคนก็กินได้อะไรเงี้ยไม่มีตังก็กินได้ เข้ามาหมดแล้วเนี่ยดูไปโอเค ดูเอาคำสุดท้ายก่อนปิดคลิป
สุดยอด
โอ้โหหมดแล้วไม่กินมะเขือเทศเหรอ
รอพี่ก่อน
โอ้ย มันกินพริกเหงื่อไม่แตกเลย
อืม
เผ็ด
อืม
เอาคุกคิกนะคุกคิกน้ำหน่อย
สดเลยพี่แบร์สดเลย
เฮ้ยถ้ามีช้อนสดน้ำได้นะน่ะเฮ้ย
โหไม่ทันแล้วไม่
ดูดิ
รอช้อนแล้ว
กล้องดู
โอ้ย
โอ้ย
ช้อน
โอเคครับ EP นี้
หยุดจะขายของ
อะไร
จะขายของ
ใครของกันนะ
ฝากนะคะ ชุดจับหมูทาดานะคะ
เผ็ดมาก
เสื้อจับหมูทาดากับกางเกงจับหมูทาดานะคะสั่งได้ที่เพจเอ็ดร่มเกล้าแล้วก็บะหมี่ถ้วยร้อนนะคะสั่งได้ที่เพจเอ็ดร่มเกล้า
ขอน้ำหน่อย
แล้วก็ฝากติดตามนะคะ TikTok เอ็ดร่มเกล้าเพจเอ็ดร่มเกล้าแล้วก็เฟซเอ็ดร่มเกล้า
ครับ
เฟซวอลแวร์พระนครแล้วก็เฟซตุ๊ดอาปาเช่แล้วก็เฟซอาหมวย TikTok หมวยหมวย
เพจ ช่อง YouTube วอแวร์พระนคร
แล้วก็ช่อง YouTube กำลังจะมานะคะ
วอแวร์พระนครเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดูให้เลยครับลงละช่อง YouTube วอแวร์พระนคร ร้อนเผ็ดอะ โอเคปิดคลิปดีกว่า
โอเคค่ะ
สั่งได้ในเพจเอส ร่มเกล้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เกเรพวกกูก็เจ็บพวกกูไม่เก๊กพวกกูไม่เสียเวลาพวกน่ารำคาญไม่คุยกับเด็ก